คำว่าคว่ำบาตรนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ โดยชื่อของมันนะครับ เป็นการที่เราไม่ยอมคบค้าสมาคมด้วยกับคนคนหนึ่งหรือว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ บางทีก็ใช้ในข่าวเนาะ ประเทศนั้นประเทศนี้คว่ำบาตรกันนะครับ ราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายไว้ว่าไม่ยอมคบค้าสมาคมด้วยนะครับ เดิมหมายถึงสังฆกรรมที่พระสงฆ์ประกาศลงโทษคฤหัสถ์ผู้ประทุษร้ายต่อศาสนาด้วยการไม่คบไม่รับบิณฑบาตเป็นต้นนะครับ โดยเรื่องราวนะครับมีมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลแล้วนะครับ สมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่นะครับ สมัยนั้นก็จะมีเป็นฆราวาสอยู่คนหนึ่งนะครับ รู้จักกับพระสงฆ์สองรูปนะครับ ซึ่งวันหนึ่งฆราวาสผู้นั้นก็เข้าไปนมัสการพระสงฆ์ทั้งสองรูปนะครับ แต่ว่าพระสงฆ์ทั้งสองรูปนั้นก็ไม่ยอมตอบอ่ะ เขาก็เลยงงนะครับ ก็เลยถามไปว่าเออแบบเออผิดอะไรทำไมถึงไม่ยอมพูดด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเล่าพยายามเป็นภาษาบ้านๆนะครับ พระสงฆ์ก็บอกว่าเนี่ยพระทั้งสองรูปเนี่ยโดนพระอีกรูปนึงเนี่ยรังแกนะครับ แต่ทำไมท่านไม่ช่วยพวกเราเลย ทางฆราวาสผู้นั้นก็งงนะครับ ก็ถามไปว่าเออจะให้ช่วยอะไรนะครับ ใครรังแกจะให้ช่วยอะไร พระทั้งสองรูปที่เป็นเพื่อนกับฆราวาสเนี่ยก็บอกว่างั้นก็ให้ไปทูลพระพุทธเจ้าสิว่าพระรูปนั้นน่ะแอบเสพเมถุนแอบทำไม่ดีไม่ร้ายกับภรรยาของตัวเองดังนั้นตัวฆราวาสก็รับปากนะครับ แล้วก็เข้าไปเฝ้าพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ไปเล่าว่าเนี่ยพระรูปนั้นนะครับเนี่ยเสพเมถุนกับภรรยาตัวเองนะทำไม่ดีไม่ร้ายกันตามที่พระสองรูปนั้นยุมานะครับ พอพุทธเจ้าสืบเสาะความจริงไปไปมาๆนะครับ ก็พบว่าอันนี้เป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องที่ยุยงให้สงฆ์แตกกันนะครับ แล้วก็ทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย พระพุทธองค์จึงรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายนะครับ แล้วก็แสดงถึงเหตุแห่งการคว่ำบาตรแปดประการนะครับ การคว่ำบาตรเนี่ยไม่ได้หมายถึงเอาบาตรคว่ำนะครับ ก็คือจริงๆแล้วแค่ไม่รับบิณฑบาตแค่นั้นเองก็ถือว่าเป็นการคว่ำบาตรแล้วนะครับ เหตุแห่งการคว่ำบาตรมีอยู่แปดประการนะครับ หนึ่ง ขวนขวายเพื่อมิใช่ลาภแก่สงฆ์ สอง ขวนขวายเพื่อมิใช่ประโยชน์แก่สงฆ์ สาม ขวนขวายเพื่อให้พระอยู่ไม่ได้ สี่ ด่าว่าเปรียบเปรยภิกษุทั้งหลาย ห้า ยุยงให้สงฆ์แตกกัน หก ตำหนิติเตียนพระพุทธเจ้า เจ็ด ตำหนิติเตียนพระธรรม แปด ตำหนิติเตียนพระสงฆ์ ฆราวาสผู้ใดนะครับ พฤติกรรมดังกล่าวนะครับ พระสงฆ์ก็จะประชุมกัน แล้วก็ไม่ให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายคบค้าสมาคมด้วย นอกจากไม่รับบิณฑบาตแล้วก็ยังไม่รับกิจนิมนต์ ไม่รับเครื่องใช้อาหารคาวหวานที่คนนั้นนำมาถวายนะครับ แต่ว่าถ้าต่อมาคนผู้นั้นสำนึกรู้สึกตนนะครับ แล้วก็กลับมาประพฤติดี คณะสงฆ์ก็จะประกาศเลิกคว่ำบาตรยอมให้ภิกษุทั้งหลายคบค้าสมาคมรับบิณฑบาตรับกิจนิมนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีคำอีกคำหนึ่งที่เรียกว่าหงายบาตรนะครับ เป็นสำนวนคู่กันนะครับ นี่ก็จะเป็นที่มาของสำนวนคว่ำบาตรนะครับ ว่ามีที่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ